อากาศข้างนอกหนาวหนาว แถมวันนี้หิมะตกด้วย แต่ก็ อ้าวตามใจเขาหน่อย เขาอยากออกไปเตะขอบฟ้า <laughs> เอาใจเขาหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่า ปล่อยออกไปแล้ว เขาจะทำยังไง เขาจะมีพฤติกรรมหรือว่ามีกิริยาอะไรแบบไหน จะหนาวไหม หรือว่าอยากจะเข้ามาในบ้าน ไปดูกันว่าออสตินจะอยู่ข้างนอกได้ดังใจที่เขาตั้งใจไว้ เห็นบ่นมาหลายวันแล้ว มาดูซิว่าออสตินเขาอยากเข้าบ้านไหม หรือว่าเขาอยากจะอยู่ชมวิวบรรยากาศหนาวๆข้างนอกต่อ ไปชมกันค่ะ เป็นไง สะใจไหม ฮะ สะใจไหม พอยัง ออสติน <laughs> ทั้งระบมทั้งระแวงทั้งหนาว ออกมาเพื่อ ออกมาเพื่อ เพื่อ <laughs> พอยังไปเข้าบ้านไปอุ้ยหนาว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนฟูแล้ว ขนฟูแล้วอุ้ย ออสตินออสตินเข้าไม่เข้า ไปแล้วเด้อสันไปเด้อออสตินไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเข้าบ้านเด้อเข้าไหม มันไม่หยุดตกนะน่ะมันตกทั้งวันนะน่ะ เข้าไหมโอ้ยเครียดให้ไผ่น้อเนี่ย เครียดให้ไผ่น้อเนี่ย เครียดให้ใครน้อเนี่ยสงสัยรอผู้สาว สงสัยรอผู้สาวโอ้สิเงี้ยว <laughs> ง่วงแล้วง่วงแล้วไปเข้าบ้านนอนไปเข้าบ้านนอนนะ มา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 พูดง่ายๆพูดง่ายๆตัวไวๆ <laughs> พร้อมยัง จะไปหรือจะเข้า เข้าบ้านไหม ไปไหนต่อ เอาเปลี่ยนท่า เปลี่ยนทางอ๋อ <laughs> ไม่ว่าจะเข้าบ้าน เปลี่ยนทางนั่ง